ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูพญานาคข้างล่าง ยายยายระวังหลานตก
KP Family Fun สวัสดีค่ะ ทริปพาลูกเที่ยว1อาทิตย์ ที่จังหวัดสกลนคร คลิปนี้คุณยายพาหลานๆมาอยู่ที่ wat tham pha daen ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ ที่นี่เปิดทำการทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ พอพวกเรามาถึงนะคะ เราก็จอดรถไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นจะมีบริการรถสองแถวทางชุมชนนะคะ เขาคิดค่าบริการท่านละ 20 บาท ทั้งขาไปและขากลับรวมกันค่ะ ตอนนี้เรารอรถอยู่ค่ะ และรถสองแถวก็มาถึงแล้ว ระหว่างนี้แม่ปิ๊กก็ต้องคอยกำชับเปปเปอร์นะคะ ให้คอยจับมือคุณยายตุ่นอยู่ เพราะว่ากลัวเปปเปอร์จะเผลอตกรถไปนะคะ พอเราขึ้นไปบนรถค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้นั่งแถวเดียวให้เต็มก่อนนะคะ แล้วค่อยมานั่งแถวใหม่ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เรานั่งกันเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ก็แจ้งคนในเต็นท์นะคะ บอกว่าเหลือโควต้าอีก2ท่านค่ะ สามารถขึ้นรถคันนี้ได้ และเราก็มาถึง บนวัดถ้ำผาแด่นแล้วค่ะ เราไปชมความงาม ด้านในวัดกันนะคะ ว่าด้านในนั้นจะสวยขนาดไหนกัน ตามมาเลยค่ะทุกท่าน
ร่วมทำบุญนะคะ เขียนผ้าตุงสวรรค์ตามสีวันเกิดนะคะ ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละ20 บาทค่ะ ปัจจัยส่วนนี้นะคะจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดนะคะ เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้าค่ะ ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ ร่วมทำบุญค่ะ
สวยจัง
และเราก็เดินมาถึงจุดแลกเหรียญโยนเสี่ยงทานลงบาตรนะคะ ยายแจ็คก็ดำเนินการค่ะ เพื่อที่จะนำเหรียญนะคะ ไปให้หลานๆโยนลงบาตรค่ะ ระหว่างนี้ก็ต้องคอยกำชับเปปเปอร์นะคะ ให้คอยจับมือคุณยายค่ะ เพราะเดี๋ยวกลัวตกบันไดนะคะ พอมาถึงข้างบนพ่อแป๊กกับน้องเรสเม่ก็มารอเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวที่จะโยนเหรียญลงบาตร นี่เขาตื่นเต้นกันน่าดูเลยค่ะ ตั้งใจกันด้วยนะคะ เปปเปอร์ทำไปก็บ่นไปค่ะ
ยายระวังหลานตก
เพราะว่าโยนเหรียญไม่ลงบาตรสักที <laughs> น้องเรสเม่ก็
โยนเลยลูกโยนให้ลงบาทเลย
มีพ่อแป๊กคอยให้กำลังใจอยู่นะคะ และแล้ว
นั่น
ก็ยังไม่ลงค่ะ ก็บ่นอีกตามเคยเปปเปอร์
เอาโยนตั้งใจลูกตั้งใจ เอ้ย
ว้าว โยนลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมากลูก
แล้วเรานะคะก็เดินลงบันไดมาค่ะด้านล่าง เราจะเดินไปที่ไหนก็ยังไม่รู้ค่ะ ก็เดินตามทางไปนะคะ โดยมี คุณยายแจ็คแล้วก็คุณยายตุ่นค่ะ เป็นผู้นำทางนะคะ ทางเดินเนี่ยค่ะ ก็มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทำให้แบบเวลาที่เราเดิน เราก็ไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ และเรานะคะก็เดินมาถึงอีกจุดจุดหนึ่งค่ะ เป็นจุดที่ มีการตกแต่งบริเวณวัดได้อย่างสวยงามค่ะ ทั้งสวนดอกไม้ที่ร่มรื่นแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันสดใสให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ก็คือป่องเอี้ยมค่ะ ไว้ถ่ายรูป เวลาถ่ายออกมากับสีงามแหงเพราะว่าจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองสกลนครนะคะ เราก็แวะพักกันก่อน คุณยายแจ็คกับคุณยายตุ่นก็ขอดื่มน้ำเย็นๆ ขอดื่มกาแฟนะคะ ที่ร้านผาแด่นคอฟฟี่ค่ะ ร้านกาแฟข้างบนนี้ก็มีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ระหว่างนี้พ่อแป๊กกับแม่ปิ๊กก็เดินออกมาดูรอบๆบริเวณวัดค่ะ มีน้ำอ้อยคั้นด้วยนะคะ ออร์แกนิกค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ไม่หวานมากนะจ๊ะ พอเราเดินมาถึงด้านในนะคะ เราก็เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ แม่ปิ๊กเดาว่าน่าจะมีอายุมากกว่า 100 ปีมั้งคะ นี่นะคะ เราก็เดินมา ตรงนี้จะเห็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของเมืองสกลนคร ว้าว สวยมากเลยค่ะทุกท่าน ดูสิคะ นี่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย ดูร่มรื่นดีเนาะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ และเราก็เดินกันมาเรื่อยๆค่ะตามทาง ตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเราจะไปทางไหนดีนะคะ ดูท่าว่าลูกสาวแม่ปิ๊กคงจะไม่ไหวแล้วค่ะ ขอให้แม่ปิ๊กอุ้มแล้วนะคะ น้องเรสเม่กำลังจะหลับคาบ่าแม่ปิ๊กค่ะ เราก็มาถ่ายรูปนะคะ ตรงแลนด์มาร์คของสถานที่แห่งนี้ค่ะ และแล้วก็หลับจริงๆค่ะ ก็เลยให้เปเปอร์ไปถ่ายรูปกับคุณยายแจ็คนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเปเปอร์มาถึงที่นี่แล้ววัดถ้ำผาแด่น และทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนหนึ่งของความสวยงามในวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ที่นี่ยังเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปสวยๆ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะบูชาอีกหลายจุดเลยค่ะ หากใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสกลนคร ต้องแวะมาเยี่ยมชมกันเลยนะคะ แม่ปิ๊กพามาสายบุญแล้วต่อไปจะพาไปสายกินบ้างค่ะ คลิปหน้าแม่ปิ๊กจะพาลูกๆและทุกท่านไปรับประทานอาหารที่ร้านฟาร์มฮักนะคะ ที่อยู่ตำบลโนนหอม จังหวัดสกลนคร จะพาเด็กๆไปให้อาหารแกะด้วยค่ะ จะสนุกสนานขนาดไหนติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ